วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้เพาะกระท่อมที่จังหวัดเชียงราย ใครสนใจ จะปลูกกระท่อม เดือนหน้าก็น่าจะโตเยอะกว่านี้นะครับ จองไว้ก่อนได้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ไม่แพง ครับ อันนี้นะครับ เพาะ เพาะลูกไว้ เดี๋ยวเวลา อ่า แยกไปมันก็รอดไม่ทั้งหมดเนาะ เราก็เลยเพาะไว้เยอะๆหน่อย เวลาต้นไหนตายเราก็ อ่า จะได้มี มี มีทดแทนในหลุมมัน นี่ครับ นี่ก็เพิ่งเพาะใหม่ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ขึ้นดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นใช้ได้ บางทีก็ตายบ้างอะ มีขึ้นดีบ้าง ตายบ้าง อันนี้ขึ้นดี ก้านเขียวนี้ขึ้นดีมาก ส่วนใหญ่จะเพาะก้านแดงครับ อันนี้ลองเพาะดูก้านเขียว ก้านเขียวสังเกตดู เป็นบางที่หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เม็ดมันจะใหญ่ เวลาเม็ดใหญ่ขึ้นก็แข็งแรงดีครับ อันนี้ครับ นี่เพาะที่หลังครับ ใครสนใจ อยากปลูกก็สั่งได้นะครับ ราคาไม่แพงมากครับ ผมอยากปลูกเองก็เลย อ่า ไม่มีตังไปซื้อตามตลาดก็เลยต้องเพาะเองครับ